เพื่อสิ่งหนึ่งต้องแลกสิ่งหนึ่ง
มีแต่ผลประโยชน์ของตัวเองคิดไว้ในหัวอยู่
อะไรก็ได้ตามที่ตัวเองต้องการนะครับ
เป็นผู้มีอำนาจ
ก็รู้สึกถึงความสง่างามทุกการเคลื่อนไหวค่ะ
ความ โอเวอร์ของตัวละครบางอย่าง
ต้องการความรักจากคนคนหนึ่ง
เป็นคนชอบพวก เวทมนต์หรืออะไรอยู่แล้วครับ
ตัวเองก็เป็นคนที่เล่นดนตรีอยู่แล้ว
เราต้อง design character ของตัวละครนี้เอง
reaction กับตัวละครที่ผู้เล่น
การเพิ่ม reaction เพื่อที่จะทำให้โครงเรื่องมันเด่น
สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับไลฟ์ปันศิลป์ปันสุขนะครับประจำวันเสาร์ตอนนี้เราเปลี่ยนเวลานะครับมาเป็นวันเสาร์ตอนบ่ายนะครับโดยกิจกรรมตอนนี้นะครับมันจะเป็นกิจกรรมที่ล้อไปกับการทำละครและหนังสั้นของนักเรียนระดับมัธยมนะครับที่เราจะมีการนำเสนอนะครับใหญ่ๆเลย2ช่วงคือช่วงกันยายนแล้วก็ช่วงเดือนตุลาคมนะครับซึ่งตอนนี้น้องๆมัธยมทั้ง2ทีม Youth Drama Plus ที่ร่วมกับปันศิลป์ปันสุขนะครับก็กำลังเริ่มเข้าสู่การทำ production นะครับต่อเนื่องจาก ตัว production summer ที่ผ่านมาซึ่งทั้งละครนะครับแล้วก็ทั้งภาพยนตร์สั้นที่ได้ออกแบบแล้วก็สร้างสรรค์กันไปแล้วมาในรอบนี้ น้องได้รับโจทย์ จากคราวที่แล้วที่เราเรียกว่า the second chance นะครับโอกาสที่2คือแต่ละทีมก็คือได้รับโจทย์ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็ยากขึ้นสำหรับในส่วนของละครเวทีเองนะครับ ตัวงานโจทย์ในครั้งนี้น้องๆได้รับโจทย์ที่เป็นการนำเอาการแสดงแบบละครหน้ากากมาผสมนะครับแล้วจะมาเล่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์ในลักษณะของ Commedia dell'arte ซึ่งตัววันนี้มันก็จะเป็นเวิร์กช็อปที่นำพาผู้ชมไปรู้จักกับ ตัวการแสดงที่เรียกว่าละครหน้ากากนะครับ ต้องขอขอบคุณเลยนะครับแผนงานสื่อศิลปะวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพที่เปิดโอกาสให้น้องๆมัธยมนะครับได้มาทำกิจกรรมร่วมกับเราแล้วก็ส่งเสริมตัวพื้นที่สร้างสรรค์งานศิลปะนะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกันว่า Commedia dell'arte คืออะไร หลายๆคนจะเรียกว่าเป็นละครหน้ากากซึ่งเป็นละครที่ เป็นที่แพร่หลายรู้จักกันในแถบอิตาลีนะครับซึ่งตัวลักษณะการแสดงแบบละครนี้จะมีตัวการใช้หน้ากากเพื่อสื่อสาร character แตกต่างกันไปโดย character ต่างๆที่อยู่ในละครในแนวนี้จะเป็น character เฉพาะซึ่งมี character ที่ก็คือพัฒนามาจากความเป็นวิถีชีวิตของคนในยุคนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโคลัมบิน่าสาวสวยไม่ว่าจะเป็นตัวเปียโรชายหนุ่มที่ช่างฝันที่อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่าปัจจุบันหรือจะเป็นตัวละครที่เป็นผู้มีอำนาจอย่างด็อกเตอเร่ที่แบบว่าโหยหาความรู้โหยหาการบริโภคหรือแบบว่าตัวละครแบบปังตาโลเน่ที่แบบว่าอยากที่จะให้อยากที่จะใช้เงินในการได้ในสิ่งที่ต้องการมีอีกหลายตัวเลยซึ่งตรงนี้แหละครับเรามาออกแบบ โดยที่ให้น้องๆได้มาเรียนรู้นะครับว่าเขาจะสามารถเอาตัว concept ของ Commedia dell'arte เนี่ยมาใช้ได้ยังไงลักษณะการแสดงแบบ Commedia dell'arte เนี่ยเป็นการแสดงแบบละครเร่นะครับคือเล่นในพื้นที่ต่างๆตัวบทไม่มีแต่ character stock ซึ่งมี character stock เกือบ40 กว่าตัวซึ่งแต่ละตัวก็มี range แล้วก็ layer ในแต่ละอันกันเดี๋ยวเราวันนี้มาดูกันนะครับว่าน้องๆทีม Youth Drama Plus นะครับที่ร่วมกับปันศิลป์ปันสุขจะมานำเสนอ ตัวการแสดงแบบละครหน้ากาก Commedia dell'arte แบบไหนบ้างนะครับเกริ่นไว้ก่อนว่าละครหน้ากากในการแสดงนี้หลายตัวไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับเพราะว่าเป็นความจงใจของการออกแบบด้วยเช่นกันเดี๋ยวมาดูทีมแรกเลยนะครับ ทีมแรกนะครับจะเป็นการแสดงโดยมีตัวละครหน้ากากในทีมนี้อยู่3ตัวก็คือปริเกล่า ปังตาโลเน่แล้วก็แซนนี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวทั้ง3ตัวนี้เป็นตัวละครที่ใช้ character เล่นเรื่องราวและการกระทำแบบไหนเพราะเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะให้แต่ละตัวมาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูกันแบบชัดๆเลยนะครับขอเสียงปรบมือจากผู้ชมทางบ้านและผู้ชมในห้องส่งสำหรับทีมที่1ด้วยครับ โอเคครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดง เรื่องที่1นะครับ ตัวการแสดงแบบ Commedia dell'arte เส้นเรื่องจะง่ายๆครับจะมีตัวละครหลักคือโคลัมบิน่าที่มีหนุ่มๆมาติดพันอาจจะไม่ได้หนุ่มมากมีแก่ๆด้วยตัวหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวคือตัวอะไรนะครับตอนนี้ขอเตรียมต้อนรับการแสดงจากชุดที่2ด้วยครับขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนชุดที่2เลยครับ โอเคครับขอเสียงปรบมือนะครับจากในห้องส่งและทางบ้านนะครับให้กับการแสดงที่2นะครับจะเห็นว่าตัวเส้นเรื่องของ Commedia dell'arte เนี่ยจะคล้ายๆกันหมด คอลัมบิน่ามีชายหนุ่มมาพัวพันมีผู้มีอำนาจใช้อำนาจแบบเงินตราบ้างอย่างเรื่องที่2เป็นอำนาจจากเวทมนต์หรืออะไรก็ตามเดี๋ยวเรามาคุยกันทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าทั้ง2เรื่องนี้มีตัวละครอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นช่วงแนะนำตัวละครนะครับซึ่งก็ย้ำนะครับตัวละคร Commedia dell'arte เนี่ยมันเป็นตัวละครที่มีลักษณะเฉพาะแล้วถูกออกแบบมาหลายร้อยปีมากซึ่งมักจะมาจากพื้นฐานของตัวลักษณะนิสัยของคนในชุมชนประเทศนั้นๆนะครับทีนี้มาดูกันนะครับ มีตัวละครที่เขาต้องสร้างสรรค์ด้วยตัวเองขึ้นมา ซึ่งยอมรับเลยนะครับว่ายากมากๆนะครับขอเสียงต้อนรับน้องนะฮะที่มาเล่นเป็นตัวเหล่าประชาชนในเมืองบ้างเชิญเลยครับทุกคนเลยเข้ามาหมดเลย มีอีกด้วยนี่3คนตัวละคร3ตัวนี้ถ้าเกิดในสายการแสดงคือตัวละครที่ยากที่สุดเพราะว่าเป็นตัวละครที่ไม่ unscript ก็คือไม่มีบทนะครับ ไม่มีบทแต่เพียงแต่ว่าเขาต้องหาวิธีเล่นตอนนี้นะครับน้องๆทั้ง3คนและน้องๆอีกหลายๆคนที่มาร่วมกันอยู่ใน production นี้นะครับถือว่าเป็นตัว step ที่2ของการทำงานร่วมกับ Youth Drama Plus แล้วก็ปันศิลป์ปันสุขนะครับซึ่งตัว งานนี้ครับ น้องได้โจทย์ในการฝึกพื้นฐานมาหลายอาทิตย์แล้วแต่อันนี้เป็นอันที่เริ่มเข้าสู่เรื่องราวที่เราจะทำก็เลยวันนี้นะครับจะเป็นการประกาศนะครับตัว production นะครับ production นี้เลยนะครับที่เป็น production ที่2ของปันศิลป์ปันสุขและ Youth Drama Plus นะครับได้แก่ production ที่ชื่อว่า En Garde นะครับ Yeah En Garde เป็น production ที่ จะว่าด้วยเรื่องราวของสมัยพระนางมารีอังโตเนตนะครับที่มีลูกสาวขุนนาง3คนที่อยากที่จะไปเป็นองครักษ์แต่เป็นไปได้เขาเลยตัดสินใจที่จะปลอมตัวเป็นทหารผู้ชายเข้าไปอยู่ในวังแล้วก็โฟกัสกับตัวการเป็นผู้ปกป้องนะครับแล้วมี3 concept เลยนะครับ3ตัวละครเลยนะครับคือปกป้องบัลลังก์ปกป้องชาติแล้วปกป้องหัวใจของตัวเอง ซึ่งทั้ง3อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เรียงร้อยเรื่องราวทั้งหลายเข้าด้วยกันนะครับผ่านตัวละครมากมายก็ติดตามชมกันได้นะครับเราจะแจ้งวันเล่นให้ทราบในเร็วๆนี้นะครับฮะโย่ โอเค ตอนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับตัว แผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพนะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพขอขอบคุณนะครับ Newton Sixth Form นะครับที่สนับสนุนพื้นที่ของเรานะครับแล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆ Youth Drama Plus นะครับที่มาจอยกับกิจกรรมของเราในครั้งนี้นะครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับขอขอบคุณนะครับเหล่าวิทยากรทั้งหลายซึ่งปรากฏตัวตลอดเวลานะครับพี่อิดนะครับ พี่เก่งนะครับแล้วก็พี่แคมซึ่งวันนี้ ไม่ได้มาชั่วคราวนะครับแล้วก็มีพี่ๆหลายคนนะครับแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังพี่ฟ้านะครับนะฮะที่ ช่วยดูแลด้านเทคนิคให้กับเราโดยตลอดนะครับก็พบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้ากับไลฟ์ปันศิลป์ปันสุขแล้วมาดูกันว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับศิลปะอย่างไรต่อไปครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย